ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ขี่เขามาสักพักหนึงหนักวนเงียบเนาะ
โอ้น้องอาม น่ารู้สึกว่า
โทษเงียบบ่
มันแปลกกว่าที่เคยผ่านมาแหม
เงียบเด้แมนแมน มาเดี๋ยวนี้เงียบ
ขี่ขี่เข้ามานี่เงียบ แทบจะบ่ได้ยินเสียงใบไม้ติงเลย
แมนแมน
เนาะแปลกนะ
เอ่อบ่ได้ บ่ได้ยินห้องอยู่ในรถเด้
ได้ยินแต่เราเว้ากันเนี่ย
อ๋อโอเค ไป
นะครับท่านผู้ชมมื้อนี้แปลก
นั่น
แปลกมากเลย
นั่นน่ะควรเนาะ
นะครับแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าข้างหน้าจะ
วันนี้มา ห้าช่องนะครับ
จะเกิดอิหยังขึ้นนะครับท่านผู้ชม
นี่แหละนะควร
ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวหยุดก่อน หยุดก่อน
อันไหน
มือนั่นจำได้ที่พวกมาไล่หมุนเอง เอาวิน
ตรงนี้ละนี่ละ
นี่มองนี่ละเพิ่นคือจังเพิ่นสิให้เลี้ยวเข้าไปนี่
หาพวงอะไรอามเลี้ยวขวา
อำจำได้เลยนะควร ปุ๊บพวกมาไล่อำอำจับมือเดียวบ่
ขนหัวมันลุกคือลุกหยับๆจังซี้
จับมือเดียวปุ๊บคือจังมันสู่มือไปเลยแหม
อืม
อำก็เลยให้ควรขับมันเนี่ยมาขับเองเลยไปไปไปเลยท่านผู้ชมที่บอกฟัง
จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามต่อขอโชคที่เจ้าพ่อดง
อืม
อืม
ดินนะครับ
วันนี้
มาที่ศาลเจ้าพ่อ
มากับใครบ้างเดี๋ยวจะไล่ให้หมดนะหนุ่มอาร์มคนเดิมอาร์มพล Channel ป้าทิพย์ Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์มาวิน Channel จันเจ้าเสดิร์ดดิ้ง พ่ออัมคา พาเลาะนะครับผมเนาะเออแม่นถือว่านี่
ความค่า
ค่าขาหลอก
เออผ้า ผ้าเลาะผ้าเลาะ
ผ้าหลอกหมอผ้าหลอก
แมนผ้าเลาะแม่นฉายาไหม
ค่าผ้าหลอก
อ๋อ
โอเคครับผมท่านผู้ชมเนาะ
นะครับ
ถ้าว่าสนใจจะอีหยังกว่าจันเจ้าเสด็จดิ่ง
อ๋อจันเข้าเสดิร์ดดิ้งเพิ่นต้องมี เพิ่นต้องมีอ่าสไป จังสิเสดิร์ดดิ้งได้นะครับผม
เดี๋ยวข้างขวาอย่างนั้นครับ
ไปจากวัน
ว่าต้นไม้ไม่ยังนั่น
เอาเอาวินเอาวินเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหยังมันคือหย่อนลงมาจั่งซั้น เอ้า
ครับ
นั่นไหม คือคนห่มผ้า
อุ้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ เสื้อ เสื้อคลุมเห็นไหม
เอาไปยังไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลยเอาไปยัง เขาไปจอดรถสักก่อนไปจอดรถสักก่อน
เขาเข้ามาเขตพื้นที่เพิ่นแล้วเดะนี่
อืมแม่นอยู่วิ
เลือกคนลุกได้ปะ
แนมพยายามแนมใส่แนมขวาซอยกันได้เด้อล่ะ
แม่น
เป็นหู เฮ้ยคนก็ลุกกักสี่นะควร
มันอิหยังเพิ่นคือมาปักไว้จั่งซี้
นี่แล้วไอ้ นุ่มหาม
เอาวินแปลกเด้อวิน
เงืดพอต้องแลคนคือกามห้าผู้เดียว
มือนั่นพอต้องแลมอำหาเพิ่นหมดมือเลย
เพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นบอกอามว่าเพิ่นสิไปไสเพิ่น
เพิ่น เพิ่นบอกว่าสิไปหาหมู่
เออ
จู่ๆลอยมาผู้เดียวแหม
โอ
เออ้
ยที่ที่ไหนใด
ท่านผู้ชมว่าบอกบอกว่าผมอ่าบ่เป็นห่วงพอบ่แม่นนะครับตามหาพอยังแลหมดมือเลยมือนั่นน่ะ
เออ ไปลากมาถ่ายคลิปแสดงว่ามีเอฟ
เออ
ซี บอกเพิ่นเห็นบ่
แม่น
โอ้ถ้าแม่นพ่อเลาเป็นคนบ่มีบุญอาจจะบ่ได้กลับ
ที่แรก
เออ
บ้านเดะ
ที่แรกไปตามหามันไปหน่อยเด้
อืม
ไปหาไปแล้วไปถามหาหอดเส้นสาวหนุ่ยพุ่นน่ะ
อืม
เออ
พอท้องแลน่ะอย่าถ่าเพิ่น
เออ แม่น
ถ่าแล้ว
นึกว่าติดสาวหนุ่ยซะแล้วโอ้ยก็เลยไปถามหาเพิ่นไม่ได้มานี่ได้ละจ้าปะที
อืม
เออเลี้ยวเลยปะทีนี่
ห่วยห่วยบ่แม่นเพิ่นมา
นะครับ
เออ
สาวหน่วยบ่มาดงผู้ดิน
แต่บ่ฮู้บ่นั่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นว่า
เอ้า
บ่เอาบอกว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมาแบบผู้เดียวเพิ่นเลยบอกว่าเออมาผู้เดียวพอเพิ่นก็เลยว่าเออไอ้บ่ได้บอกคนมาจังซี่ขอโทษปะทีไปไปไปคนปิดไฟ
มาผู้เดียว ไปไป
ไป
เอาเอาจำไป
นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
ไปครับท่านผู้ชม
ไป
หลายๆคนก็เป็นห่วงห่วงเพิ่นเนาะครับท่านผู้ชม
มาทิพย์ เอา
ไป
เอาก็ปิดไฟเลยดับไฟเลยครับท่านผู้ชมนะครับไป
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
เดี๋ยวหาไฟก่อนค่ะ
เดี๋ยวผมขอลงก่อนก่อน ไฟขอยุดสายไฟขอยุดสาย
เงียบกันน้องอามไปเปิดไฟก่อน
เฮ้ย เสียงอยู่สายเสียงอ๋อออกเสียงมาแล้วโอเคอืม
ฮะ อ๋อโอเคนับสมาชิกเด้อว่าครบไป
อ่ะ สวัสดีนะครับทุกทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ
นะครับผม
นะครับสวัสดีครับผม
วันนี้มากับทาง อัมพลชาแนลมาวินชาแนล ป้าต่อยคนมีเซนต์ป้าทิพย์วันนี้มีจันเจ้า อ่าเสดิร์ดดิ้งนะครับสันเจ้าเสดิร์ดดิ้งแล้วก็พ่ออัมคาพาเลาะนะครับผมเนาะ ตั้งฉายาไว้ก่อนเลยอันดับแรกนะครับเนาะ อืม เป็นไงพอมามั่งนี่พอ
โอ้มาหม้องนี้รู้สึกว่า
ให้พอท้องแลกับเบาไส้
มีมีสิ่งที่
อืม
ที่ให้เราได้เข้าใจ
เมียน
อยู่ในสถานที่นี้อยู่ ตามตามที่เคยไปกันเถาะ
อืม ครับ
เพิ่นก็อาจจะมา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 สัมผัส ว่าสถาน
อืม
เป็น ภูมิเก่าภูมิหลัง
อืม
เป็น เมืองหนึ่งเมืองเป็นเป็นเมือง เป็นเมืองเมืองหนึ่งว่าเถาะเป็นหมู่บ้านหนึ่งในนี่
แม่นนะพ่อ
อื
อ่ามีมีเจ้าฟ้าที่มาเคยมาปกครองคนสมัยเก่าเนาะ
ม
อืม
พ่อคือรู้เรื่องราว
คันบ้านเราภาษาบ้านเราเขาเอิ้นนายอำเภอเนาะ
แม่น
อ่ามีมีนายอำเภออยู่ในนี้อยู่เด้ ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นสิสัมผัสเพิ่นสิพาไป
อืมพอเนาะ ไป
อิหยัง
น้ำ
กินเหล้าดีอยู่บ่เจ้า
ของแท้อ๋อ
บ่ปานใด
บ่บันได
บัวบัว
อันนี้จะเอาเฉพาะเล็กๆน้อย
มันกินเหล้าดีเอาจั่งซี้เด้อ
ครับครับผม
ฟัง
ๆครับผม
ฟังสิเตือนตัว คันยามมื้อเว็นเอาเหล้ามาต้อนแหน่
โอ้โห
ได้ว่าต้อง
โห
เอ่อแต่สถานที่ตรงนี้นะครับ
นะครับท่านผู้ชมนะ
เคยไม่ไม่ผิดหวัง
นะครับ
เคยให้ถูกหลายงวดนะครับ
แมนครับอืม
จริงๆ
อืม
เนี่ยแหละ
เอาเอา
ผมผมว่าเป็นเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
นะครับ
เอาเหล้ามาให้ซิมแหน่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม้องอยู่เด้อครับ
โอ
อยาก้เบิ่งอยู่ตั่ว
ครับ
ครับผม
โอเคเออโอเคครับ
ไปนะครับท่านผู้ชม
มาทางนี้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บพอข้าเป็นผ้าไปนะครับแต่คนมึง
ไปหยัง
บอกหูกันจู่ๆนี่ผ้าไปบริมีอย่างบู ท่านผู้ชมครับ เฮ้ย ขนลุกนะครับผม
ที่ยางไปทางสั่นเนาะพ่อเนาะ
อืมเสียวดิเอานักวัน
อืม
เพิ่นเว้ามีอาการแปลกๆนี่
แม่นทุกทุกเทียเนาะเนาะวินเนาะ ทุกครั้งเลย
พอเพิ่นพอพออัมพาเพิ่นสัมผัสได้เนาะเอ้า
เอ้า
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยัง
เฮ้ยพอ
อ้ำไม่ยังคุณ
พอ พอ พอเป็นหูบ่ดีเด้อพอ เอาวินไฟไหม
เป็นคนหรือไม่ยังไง
บ่หูบ่หูเดี๋ยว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 เราจะตามพร้อมข้าก่อน
เอาเดี๋ยว
เฮ้ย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  เอาวิน
เดี๋ยวไปหมองพก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตามตามพอข้าไปอย่างเดียวได้ช่วงนี้ บ่อยากแนมหยัง ผู้ชม โอ้ยเอาวินเอ้ยขนลุกอย่างแหง เอาวิน เอาวินขนลุกอย่างแหงเฮ้ยเอาวินนะควร เฮ้ยนะควร
เฮ้ย
โอ้ยบ่
เฮ้ย
เฮ้ยนะควรเฮ้ย นะควรมาแม่นะควร เฮ้ย ควรเดี๋ยวบ่ฮู้นี่แหม
ตาประสาทเหมือนอีหยังขยับขยับ
อำกับบ่ฮู้คือกันนี่แหม เฮ้ย เฮ้ย แบบโอ้ยโอ้ยมันเอาวินข้าไป คนลุกตามตามพอข้าไปดีกว่าอำอำบ่อยากแนมหยังเลยทีนี้
นี่มันคน
บ่ฮู้บ่ฮู้บ่อยากแนมหยังเลย บ่อยากรู้กับไปคือเฮาบ่ฮู้ว่าผีหรือคน ไม่ใช่ที่อยู่ของเราพอข้าวางสิ เดี๋ยวคือมามามาวัดลังเอ้ยมาแม่นวัดลังมาจงผู้ดีนะผู้ชม คือเฮาต้องเบิ่ง เบิ่งตามพอข้าว่า อ่าหม่องใดมีเทวดา เพื่อสิเบิ่งสิเลย นะครับผมนะ ออกไปก่อน ออกไปก่อนออกไปก่อนเดี๋ยวไปซื้อนะครับพอข้าเพื่อซื้อ พอข้าที่ซื้อนะครับท่านผู้ชมนะ คือพ่อค้านี้เพิ่นสื่อได้นะครับ เหมือนกับว่ามีการพูดกับเทวดากับเจ้าที่เจ้าทางได้นะครับผมท่านผู้ชมนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เป็นผีเป็นวิญญาณ ทางนอกมา ลูกหลานมามาวัด มา พระอรหันต์ มา เทวดาบ่ เจ้าต้องไปสถานที่ ตรงนี้ วาน เจ้า มันสามารถ ป่า ตรงนั้นหน้านะ เจ้าต้อง เจ้าจะให้ไปตาม ก็ ตาม ตาม ตามตาม
กระเบื้องตรงนี้ผมเห็นเป็นตัวเลขครับผม เห็นไหมครับท่านผู้ชม รีบแคปไว้นะครับ โอเคครับไป ตามพ่อค้าไปครับผมท่านผู้ชมนะ บ่หัว
ว่า มีใคร บริเวณนี้ไหม คุณมองไปทางทิศใต้ของงวงช้างแล้ว
ทิศใต้ของดวงช้าง เฮ้ยนักกวน
ฮะ
นักกวน
เอ้า ส่องไฟบ้างมัน
นี่แหละเคยเห็นเต็มเต็มเลยนักกวน
อ้าว
นักกวน
เฮ้ย เฮ้ย
พ่อข้าเราเห็น
อ้ำ อ้ำนักวันเฮ้ยนักวัน
พวก
มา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 
นักกวน
เอาพ่อเราขึ้นยางไปเลยไปนี่เรา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
เฮาเฮาจะไปไก่เพิ่น
มาบอกเก้ามันจักหน่อยนี่นี่
เฮาจะไก่เพิ่นนะกวนเพิ่นสิย่างไปหาทีมอง ที่ว่าเทวดาเพิ่นอยู่ นะครับผมท่านผู้ชมนะ
แต่ว่าแต่ว่าพอข้ามันสั่งไว้ว่ายังไปซื้อ
เพิ่นสั่งไว้ว่าให้ย่างห่างๆให้เดินห่างๆนะครับ
พะนะว่า
ปิดกับพี่ไฟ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 
ถ้าคุณว่า ว่าเล่าป่า
เสียงทางนี้
เป็นหยัง
ไม่รู้
ปานนี้ยินบ่บ่
คุณคุณคุณลงไปแล้ว เขาก็ไปเอิ่นแล้วกลับมา เอาแล้วคือยางไว้ไปไป
ไม่รู้ อืม อ๋อ
มันก็ยังไปไว้แบบนั้น
โอ้โหจู่ๆแล้วก็ยังไป อืม นี่ครับท่านผู้ชม พ่ออำคาเพิ่นเป็นอะไรไม่รู้ครับท่านผู้ชม
เพราะว่าเขาอยู่ทางนี้ มีหลายหลายครอบครัว ต้องต้องสนับสนุน ที่จะมาขอโชคขอลาภ แสดงก็แสดงได้ ถ้าเราเดินไปก็คือไม่ต้องห่วง เพราะเราเป็นคนทั่วไป
ต้องไปนั่งกัน
มาญาติโยมญาติโต หาสู่หาลาภ คือลูกถือ แต่ไม่เรื่อยๆมาขอโชคขอลาภ คือพอลูกถือกันลูกถือถือถือสามาขอไฟ ไปลูกไปเต่าเด้อพอลูกก็มาเจอผู้ของ เขายา จาก บ้านลูกบ้านเต่ามาอยู่ให้ทางเป็นทาง
จริง โอ้ ไป โอเคครับท่านผู้ชมนะ จองสิเอาสิให้พอผ้าไอ้พอมค่าเพิ่นขอเลย อาวิน นะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นที่ขอโชว์ขอลาบเอง
นะครับเอาตามที่น้องอามาเนาะ
แม่นครับผมโอเคครับ
นะครับ เดี๋ยวมอบหน้าที่ให้พ่ออำค่า
เพิ่นขอโชว์ครับผม
ขอโชคลาภ
พระ วาจา
โอเคครับ
ข้าเจ้า ขอ มาเสียนะ
อืม
เป็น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 ให้สัมผัส
อืมไป ท่านผู้ชมครับขอตั้งกล้องครับผมโอเคครับ เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ มอบหน้าที่ให้พ่ออำคานะครับขอโชคขอลาภที่ศาลเจ้าพ่อดงปูดินเด้อปูเด้อมาขอโชคขอลาภปูอืม
ที่ตังมา
อาจจะไม่ได้ยินเสียงพ่อคาหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวคอยดูเลขทูปนะครับ
เด้ออาเจียเป็นกรรมขาย ลูกให้ให้กันเถอะ ลูกเราก็เคารพนับถือ ในสถานที่ ก็เป็นเข้าเป็นคุณโดยศาสนา เคารพนับถือ ลูกเรามาขอโชคขอลาภ เพื่อเป็นสิริมงคล
ถูกสามเก้า
คนนี้ต้องนั่งนั่งตรงนี้ถูกที่ดวงตัวนี้
มีสามแบบ
นั่งตรงนี้ อาม
ครับ
ตัวเป็นคนเขียนพื้นที่
โอเค พอที อ่าให้พ่อภาคจนไอ้พ่อคำค่านะครับ ผม เราก็มาขอโชคขอลาภนะครับ เราคือเราเอาตรงนะ
พวกเธอ
เราไม่ได้มาลบหลู่นะครับ
มาเคารพ
เรามาขอโชคขอลาภปู่นะครับที่นี่เป็นที่สักการะที่เคารพนะครับ
หลวงปู่ทุกคนก่อนเด้อ
บูชานะครับ ใครมากราบมาไหว้นะครับ ก็หรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็มาบีบแตรทักบอกกล่าวปู่นะครับ ผมท่านผู้ชมเนาะ อ่า
ตามน้ำจิ้มครับ เอา แล้วก็ทุกทุกคน ครับ โชคดีเลย เป็นสิ่งที่เราสู้ แต่ว่าอามอามกับมาวิน อ่าเขาใหญ่เป็นคนสามคนก็ได้อยู่เป็นเป็นพื้นที่
ไม่เอา
มีอะไรอยู่สามคนอยู่
อืม มีผม
อ่าไม่
แล้วก็อาร์ม
ตัวตัดสินใจเอง
แล้วก็อำพล
อ่า ตัดสินใจ อาจจะได้โชคด้วย เพราะว่าดวงของตัวก็
อ่ะ ลูกทำอะไรถูกไป
ค่อนข้างไปทั้งดี
ถูกให้ลูกทำ จุดถูกแล้ว
เขาก็มาเขาขอโชค
ไปเกิด นะครับท่านผู้ชม เอ่อ พร้อมผ้าคนว่าเดี๋ยวให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาวินหรือนุ่มอามหรืออภพลกันนะครับเป็นผู้เขย่าเซียมซี
เออคน
ก่อนเขย่าเซียมซีก็ต้องมาสักการะกราบไหว้ขอกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อดงภูดิน แล้วก่อนนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
ตอนนี้ ถูก พร้อมไป
พร้อมแล้ว อ่ะ
พร้อมแล้วครับตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ
ตังเด้อ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุ
ธุ
สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อดงภูดินมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมอัมพลชาแนลป้าต้อยคนมีเซนส์พร้อมด้วยป้าทิพย์ ชาแนล พ่ออำค่าและพ่อจันเจ้า ก็ได้เดินทาง มาสักการะกราบไหว้ เพื่อมาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบารมีนำเจ้าพ่อดงผู้ผู้ดินผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่คนในชุมชนได้สักการะกราบไหว้ได้ยึดถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวในจิตใจ ของชาว ชุมชนณสถานที่แห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานตั้งใจมาบ่ได้มาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าพ่อดงภูดิน ตั้งใจมาเป็นสะพานบุญเพื่อเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านที่กำลังรอคอยความหวังที่กำลังตกระกำลำบากในเรื่องปัญหาการเงิน ลูกหลานก็จังได้ดันด้นมาถึงสิไกลแสนไกลปานใดลำบากปานใดลูกหลานก็ทั้งทีมงาน ก็ก็ต้องมาเพื่อว่าอยากให้ เอฟ ซี ที่กำลังตกระกำลำบากเกี่ยวกับปัญหาการเงิน ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยาก ขอได้โปรด สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อดงภูดินโปรดเมตตาสงสาร โปรดประทานโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับลูกหลานเพื่อนำไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านทุกผู้ทุกคนทั่วประเทศทั่วโลกด้วยเถิด
สาธุ
งาไม่
ยัง
งาไม่
อ่ะ
งาไม่เออ
ทำไมครับ
งาไม่ครับ
ยุทธหรือเปล่า อ่ะ หมายแรกครับผม หมายเลขห้าครับ
หมายแรก
ไม่แรกครับ หมายเลขห้าครับท่านผู้ชม
หมายเลขห้านะครับ
หมายเลขห้า
หมายเลขห้าครับท่านผู้ชม
เออหมายเลขห้า ท่านผู้ชม
หืม
หมายที่สองครับท่านผู้ชม
หมายเลขสอง
หมายเลข หมายเลขสอง
หมายเลขสองครับ
หมายที่สอง หมายเลขสองนะครับท่านผู้ชม
หมายเลขสอง
หมายเลขสองค่ะท่านผู้ชม
ห้าสองแล้วครับท่านผู้ชมห้าสองแล้ว
แมนแมน
เก่งๆเด้อปูเด้อ
อืม
เราไม่เยี่ยมไม่ยาม
ไม้ที่สามครับ
เจ็ด
หมายเลขเจ็ดห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ดสวยด้า
ห้าสองเจ็ดนะ
ใบที่สาม
อืม
ครับท่านผู้ชม
เจ็ดด้วยค่ะ
ห้าสองเจ็ด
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 เขย่าเซียมซี่นะครับท่านผู้ชม
นะครับเซียมซี่
ห้าสองเจ็ด ครับ
ก็ตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม นะครับ นี่ก็มามารอเลขถูก
ห้าสองเจ็ด แมน บ้าเราเหมือนทูบเอ้าแสดงว่าทูบมีคนมาจุดบ่
แม่น
เออแสดงมันลงไปแล้ว
อืม
อืม นะครับแต่ว่าข้างบนทูบนี่ว่า อืม นะครับท่านผู้ชมเนาะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูเลขทูบดีกว่านะนะกวนนะ
เนี่ย
มาดูเลขทูบนะครับดูตามจุดต่างๆนะครับผมนะไปโอเคครับตามนั้นครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ
ครับผม นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็หลังจากที่เขย่าเซียมซีได้มาห้าสองเจ็ดนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขทูบกันครับ เห็นปะเขาจะเอาขามากราบมาไหว้นะครับ ผมเนาะนี่
นี่คือเพิ่น อาจจะได้โชคได้ลาภ
ขอให้
แมน
เจ้าพ่อหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่แห่งนี้ก็เลย
ท่าน ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ไปนำกันสามตัวตรงๆเนาะค่ะเนาะ
อ่ะมี
ตามนั้นเนาะค่ะเนาะ
ข้าวมีผลไม้นะครับ แล้วก็มี ขันบักเบง ภาษาอีสานมีขันบักเบง
เป็นไรอะไร
นี่เนาะค่ะ
ฮะ
ให้แล้วเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
นี่นะ
เจ้าพ่อ
แม่น
เอา
ดงภูดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เลขสวยอยู่
ท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้นะครับ
เลขทูบได้มานะครับผมนะ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง มันกับมันเบิ่งได้หลายแบบ เอาเราจะวิเคราะห์เอาหรือว่าถ้าผู้ชมอ่าผู้ชมเม่นมาเอานะครับน้อง
แม่น เอา
อืม
อามาเบิ่งดอกไม้อยู่นี่
เป็นหยัง
ที่ว่าเป็นตัวเลขเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมส่องเบิ่งเด้อ
นี่ครับสถานที่แห่งนี้นะครับทางทีมงานได้มาถ่ายทำหลายครั้งก็
ก็ตัวเลขศูนย์แล้ว อืม
อ่ะ
สร้างชื่อสร้างเสียงให้กับ
นี่เนาะค่ะ
เจ้าพ่อดงภูดินและ
อืม
ในชุมชนนี้นะครับเพราะว่า
อ๋อมันเป็นกลม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้าน
อืม เป็นคือเลข
ๆอืม
อยู่
หนึ่งเลขเจ็ด
แมนแมนแมน
หรือเลขสามก็ได้เนี่ย
ก็เบิ่งเบิ่งกลมๆแล้วก็เป็นศูนย์เนาะ
มากราบ บวงสรวงทุกปี
อืมเจ้ากับมากราบมาไหว้กัน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
นะครับ
งานประเพณีในการบวงสรวงเจ้าพ่อดงภูดินมาถวาย
วิจารณญาณ ในการรับชมนะคะ
แมนคนลุกได้นี่
เนาะค่ะเดี๋ยวพอลงผู้ดินเพิ่นให้เนาะค่ะ
เนาะ อืมไปท่านผู้ชม
เป็นพศ
ตามนั้นครับ
เก้าสองพัน
ไปโอเคครับผมท่านผู้ชม ตามนั้นนะเฮ้ยขนลุกดิ เขาต้องเบิ่งบริเวณรอบๆนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย นักกวน มาเบิ่งอีหยังอยู่หออยู่ต้นไม้นี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนักกวนยังหออยู่บนต้นไม้นักกวนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่กล้าเข้าไปบ่กล้าเข้าไปนักกวน เฮ้ย
มันนี่ยังอยู่หัน
นี่แหละบ่กล้าเข้าไป
เอาตอนห้องยางว่างหันคือบ่เห็น
ฮะ
มีหยังมากก็บ่มีหยัง
หูแล้ว ขนลุกด้วยนี่
ไปต้องกลับทาง
ฮะขนลุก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  ขนลุก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณเบิ้งเบิ้งเบิ้งเนี่ยเบิ้งเนี่ยเบิ้งกับคุณนะ คุณแม่ ขึ้นมาไปนี่ ยังหัวจะไปไหม โอ้ยจะไปยมเฮ้ย ไปรถก่อนเถอะ อุ้ย ไปรถก่อนไปรถก่อนโอ้ยท่านผู้ชมเขาขึ้นรถก่อน อีหยังฮะ เบิ้งหยังอีก เฮ้ยเบิ้งหยัง อีหยัง ขนลุกเลยนี่ โอ้ย ไม่หยัง ขนลุก บางก็ลืมสังเกต ใส่อา นี่หยังพอข้า
เอาสีไปเบิ่งอยู่หม้องน้ำส้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว พอข้าละวายยังดูบังยงสม หยังพอ
พอเลี้ยวเห็น
ใส่ใส่ใส่
โอ่งนั่นอยู่โอ่งมีน้ำส้มเนี่ย
ทำแมวมาแมวมา
มันจะแม่ง โอ้ยคนจริงลุกว่ะ
เฮ้ย
เป็นน้ำเวียนตาวะ
เฮ้ยเพิ่นเห็นไหมเนี่ย
เกี่ยวกับเวียนตา
ฮะ พอพอแล้วทิ้งแว่นตาเลย
ถึงเงินตายอย่างนั้น
พ่อหยิบแว่นตาไปก่อน
แม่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 แนมกล่องน้ำแม่แนมกล่องน้ำ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แม่นั่งลงแม่นั่งลงเลย
พ่อเราเห็นอยู่ตรงรูปปั้นนะ ตรงเสียขาวว่ามุยไม้มุยไม้อยู่
ไปเฮาเพิ่นให้โชคแล้วพอ
เพิ่นให้แล้ว
เพิ่นให้โชคแล้วไปเพิ่นให้เฮาแล้วนะครับผมเนาะ นาวิน เอาต่อยเห็นบ่เอาต่อย
เห็น
อืม
ก็จำเป็นเงาอหย่าง
แม่นแม่น มันคล้ายๆเป็นเงาท่านผู้ชม อืม เพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับ
เอาไฟเอาไฟ
เพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปท่านผู้ชมนะครับเอาตามนั้นครับผม ไปไปไป พอกลับเถอะพอ ครับด้วยจะลืมล็อกล็อกล็อกประตูไปนี่ล็อกประตูไปนี่เด้อ พอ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 
เอ้า
ไปยังวะ
เห็นบอลแล้วเจ็บขาป่ะ
ฮะหัวเขาว่าซั่น
ฮะ
เป็นหยังคือจังมีคนดึงขาบ่ ก็ไปจังซั่น
เห็นไหนนั่นนะควร
เริ่มมีแนวแปลกไปเลย
อืม
มันสิแม่นช่วงที่แห้งสุด
กดทวงแห้ง
ไป เขารีบกลับต่อไป
คนลุกเลยไปเอากราบลาไปเลย
รู้สึกว่ามีอหย่างร่วมๆเข้ามาหลายอย่างแล้ว
ไม่ไม่ไม่ครับท่านผู้ชมไปท่านผู้ชมครับเอาตามนั้นนะครับเอาตาม
เนาะค่ะ
ไปกลับกลับเถอะ
เอาตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปท่านผู้ชมนะครับเอาตามนั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ที่ดิน
กดติดตามด้วยนะครับผมนะหนุ่มอาร์มคนดู
นั่น
ไหนนะอาม
นั่งอยู่ศาลา
ไปยัง
โอ้ยอย่างนั่งกันเนี่ย
เอา เอาน้ำไปยัง
นั่งอยู่ศาลา
วายุก็บ่เห็นมา
ศาลาเก่าหัน
เป็นยังไง
ตั้งเนี่ยนั่งขโมยเนี่ยแล้ว
เอ้า
เหี้ยนี่ก็ได้ โอ้ ไปเหี่ยวบ่หันบัดนี้เลี้ยวพ่อบ่ดีเอ้า
นี่ยังนะควร
นั่นน่ะศาลาหลังนั่น ว่านั่งน่ะพุทธมาก็
ขนลุกเลย โอ้ว่ากล้าไปเลยท่านผู้ชมเฮ้ยขอเห็นว่ากัน นะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยขนลุก
นี่หยังอยู่
อืม ไปไปพ่อมีอย่างพ่อมีอย่าง
ไปไป
ไปท่านผู้ชม
เขาสั่นกราบลาเพิ่นซะ
ประกาศลาไปก่อนท่านผู้ชมนะไปท่านผู้ชมโอเคครับ
ไปเนาะค่ะ
เอาเถอะนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมนะกับที่ศาลเจ้าพ่อดงภูดินนะครับผมเรามาขอโชคขอลาภนะครับมาที่นี่เป็นที่สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเราไม่ได้มาลบหลู่นะครับเรามาขอโชคขอลาภปู่นะครับผมนะโอเคครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับสิ่งไหนที่พวกผมทำไม่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะเราตั้งใจมาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับเราไม่ได้มาลบหลู่นะครับผมนะคือเรามาขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าอันไหนดีไม่ดีเราควรไม่ควรเรารู้นะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับผมตามนั้นครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับ เฮงเฮงด้วยเลยครับผมสวัสดีครับ